สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องของ GamexCaster แล้วนะคะ อยู่กับคุณแม่เช่นเคย แล้ววันนี้คุณแม่จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Claw Machine New Kawaii นะคะ โอเค ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยเด้อ โอเค อย่าลืมกดติดตามให้แม่ไปถึง 1,000 Subscribe ด้วยนะคะ โอเค ความสนุกจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย โอเค นี่ลายเสื้อใหม่แม่นะคะ ฝากอุดหนุนหน่อยนะคะ Don't Kill Me นะคะ สามารถค้นหาใน ร้านค้าได้เลยพิมพ์ว่า GamexCaster นะคะ จะเห็นเสื้อตัวนี้นะคะ ของคุณแม่เลยมีลายข้างหลังด้วย นะเป็นตัวอักษรกำลังหัวเราะอยู่นะคะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็น ข้อความที่บอกกับคนอื่นว่าอย่าฆ่าฉันเลยนะคะ Don't kill me นะคะ โอเค วันนี้แม่ได้เข้ามาอยู่ในร้านตู้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตู้คลาวแปลว่าเกี่ยวหรือว่าหยิบนะคะที่มันเป็นแบบในลักษณะกรงเล็บนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะคะว่ามันมีตู้อะไรมั่ง อันนี้เป็นตู้อะไรไม่รู้ เมกาแมนหรือเปล่าแม่ก็จำไม่ได้นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้อะไรเนี่ยจักรวาลเหรอ เป็นตัวการ์ตูนจักรวาลนะคะ น่าจะเป็นตู้มันเป็นตู้เดียวกันเนาะ Cosmic Cloud นะคะ ก็เป็นแก๊ง ตัวเกมในตำนานยุค 90 นะคะ เด็กๆโอเค ไปดูตู้ต่อไปเลย ตู้นี้เป็นตู้ noob นะ เป็นตู้ noob นะคะ เป็น noob โมฮอคนะ ก็จะเหลืออันเดียวนะคะ ไม่รู้ว่าหมดไปได้ไงนะคะ โอเค ตู้นี้ต้อง donate ก่อนนะ ถึงจะได้นะคะ อ๋อ มันมีประตูต่อไปด้วยนะ แต่แม่ไม่รู้ว่าจะเข้าไปยังไงนะคะ อันนี้มันเป็น ตู้กด เฮ้ย ใครกดได้อะ อ๋อ ไม่มีนะ เขาแค่ยังไม่ได้นะคะ เป็นลูกบอลเนาะ ส่วนอันนี้เป็นอะไรอะ เป็นก้อนเมฆหลากสีนะคะ ก้อนเมฆเรืองแสงนะคะ แล้วก็จะมี ตุ๊กตาหมี เอ้ย ไม่ใช่นี่มันโตโร่เนี่ย โตโร่ใช่ไหม แม่จำไม่ได้นะคะ มันชื่อว่าอะไรไม่รู้เนาะ แต่มันเป็นตัวการ์ตูนดังมากเลย จิบิปะ ตัวการ์ตูนในเรื่องจิบินะคะ โอเค แล้วก็ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นแมว Rainbow Cat นี่อันเนี้ย แต่ว่าทำไมรูปมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นอะไรนะ แมวน้ำเนาะ อุ๋งอุ๋งเนาะ และอันนี้ก็เป็นคล้ายๆเหมือนของ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ มาริโอนะคะ เหมือนของมาริโอเลยอันเนี้ย เป็นเหมือนคล้ายๆภูริน แต่ไม่ใช่ภูรินนะคะ เป็นของมาริโอ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นแมวนะคะ ตุ๊กตาหน้าแมวแต่ว่าเหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว เอ๊ะทำไมที่นี่ของรางวัลมันเหลือน้อยจังเลยนะ แล้วก็หนูนะคะ หมูแต่ว่าหน้ารูปเป็นหมู มันมีหมูแล้วก็หนูด้วยนะคะ แล้วก็มีลูกบอลต่างๆเนาะ อันนี้กระเป๋าคิตตี้นะคะ กระเป๋าคิตตี้เหลือ2อันเนาะ แล้วก็มีปริซึมเรืองแสงนะคะ หยิบยากมาก แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ มันเป็นตู้เหมือนคล้ายๆแบบ เดี๋ยวแม่จะซูมเข้าไปนะคะ นะ มันเป็นตู้เหมือนคล้ายๆเหมือนเพ เกมเพ5นี่แหละPlayStation 5นะคะ แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้นะคะ ตัวการ์ตูนน่ารักอวกาศเนาะ โอ้คนนี้ได้นะคะ ไฟกระพริบ อันนี้ก็คล้ายๆมาริโอเหมือนกันเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในห้องแรกมันก็จะมีประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเปย์เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราชนะ100ครั้งเนี่ย เราจะได้ไปห้องถัดไปเนาะ ซึ่งแม่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ ว่าคนที่คีบได้100ตัวเนี่ย มันจะได้ไปจริงๆไหมเนาะ โอเค เดี๋ยวแม่มาลองดูดีกว่าว่า จะเอาตู้ไหนก่อนดีนะ เอาลองตู้แมวน้ำไหมโปรแฮกเกอร์เขาเล่นอยู่นะคะ เขากำลังเลื่อนอยู่นะ ดูซิจะได้เปล่า ไม่ได้นะคะ ว่าแย่จังเลย ไม่ได้เดี๋ยวฉันเกี่ยวมั่ง เกม X-Caster นะคะ เนี่ย พอเรากดไปที่ปุ่มข้างขวาแล้วใช่ไหมมันจะมีขึ้นอักษรใช่ไหม แล้วก็นี่เลยนะคะ มองเลยแล้วจะตรงไหนดี เอาตัวไหนดีไม่อยากได้ตัวขาวนะ แต่เหมือนสีฟ้าที่เราจะได้นะ ตัวสีฟ้านะ ลองเดาๆดูนะคะ แม่จะมีสิทธิ์โชคดี ได้ตัวการ์ตูนนะ เอาไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวมาอีกนิดนึง โอเค เป๊ะแล้วนะคะ กดที่ปุ่มนี้ได้เลย ลงไปแล้ว อุ๊ย จะได้ไหม อุ้ย ว้าย ไม่ได้เลย อีกนิดเดียวเอง เอาใหม่ เกี่ยวอีกนะคะ <laughs> แม่ไม่ยอมหรอกนะ ฉันเกี่ยวต่อนะคะ ฉันจะเกี่ยวต่อ จะเอาสีฟ้าให้ได้ แม่จะต้องเอาสีฟ้าให้ได้นะคะ แม่ต้องเอาสีฟ้าให้ได้ แต่ว่าตรงนู้นมันดูง่ายกว่านะ เดี๋ยวไปอีก เอาตัวนู้นดีกว่า สีฟ้าตรงนู้นดีกว่า ขอบตู้ยังนะ เดี๋ยวไปอีก โอเค ready go ไปแล้ว จะได้ไหม โอ๊ย ไม่ได้เลย โอ้ย อีกนิดเดียวเองนะคะ แต่ดีนะคะ มาเล่นฟรี เดี๋ยวแม่แบ่งคนอื่นเขาเล่นมาก่อนเนาะ โอเค คนอื่นเขาเล่นมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปตู้อื่นก่อน เอาคนอื่น เอาโอเค เดี๋ยวเราเล่นต่อดีกว่า คนนั้นไปเล่นตู้นู้นแหละ ต่อเลยนะคะ แม่บยอมเด้อ มาต่อเลยนะคะ แต่ตรงอื่นมันสีขาวตรงนี้มันก็ดูง่ายเหมือนกันนะ ดูสิ นี่ มั่นใจแล้วเหยียบมาอีกนิดนึง โอเคได้ดีก็ไปเลย จะได้ไหมนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ได้เลยอ่ะ ยากจังเดี๋ยวไปลองดูอันอื่นก่อนเนาะอันนี้อาจจะล็อกมงหรือเปล่าอันนี้ก็แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูซิดูอันนี้อันเดียวเอาคนนี้มีคนเล่นอยู่นะเนี่ย อ้าวมีคนเล่นอยู่มันค้างตู้หรือเปล่า บั๊กหรือเปล่าอันนี้แม่ไม่รู้เหมือนกันเล่นได้เปล่า Forever X Root ไม่รู้เหมือนกันนะคะเขาเล่นอยู่นะคะ โอ้ไปดูตู้อื่นก่อนอันนี้น้องหมูเหรอ อ่ะลองน้องหมูดูดิ โอเค ลองเอาตัวนู้นดูนะคะ แม่ว่าแม่น่าจะได้นะตัวนู้นน่ะในสุดอ่ะ ลองดูนะคะ โอเค1 2 3ไปเลย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย ไม่โชคดีเลยนะคะ เอาใหม่ ไม่เป็นไรมันใกล้แล้วอีกนิดเดียว นะคะอีนี่มันเริ่มกระแทกตู้แล้วนะคะ <laughs> ตัวนี้มันเริ่มกระแทกตู้แล้วนะคะเดี๋ยวแม่ลองใหม่เด้อ มาเลย พร้อมแล้วไปเลยริมสุดนะคะ ถ้าไปเล่นในชีวิตจริงอย่าไปกระแทกตู้เขานะคะลูกผิดกฎหมายนะคะเขาจะว่าเราขโมยเด้อ นะเอาไปเลย เว้ยอุ้ย อุ้ย อ้า ได้แล้ว เย้ได้แล้ว อุ้ยได้แล้ว ตัวนู้นเราจะเหมาไหมเราจะเหมาตู้ไหมล่ะ นะ Do you want to do this เธอจะทำภารกิจจักรวาลนี้หรือเปล่า แม่ต้องทำไม่ได้นะคะภารกิจจักรวาลนี้เดี๋ยวดูดิ ตัวสุดท้ายแล้วไงเราก็ต้อง นะลองดูนะคะ แม่อาจจะปิดมันอาจจะไม่มีเสียงดนตรีนะลูกนะเพราะว่ามันเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคะแม่ไม่อยากทำแบบนั้นนะโอเค เดี๋ยวเราไปเลยนะคะเหมาตู้ไปเลยเนาะ มีคนมาให้กำลังใจแม่ด้วยใครเนี่ย โอ้โอ้จะได้ไหมเฮ้ยเหมาตู้ว่ะ เหมาตู้อ้าว ตุ๊กตาหมดแล้ว อุ้ยเย้ น้องหมูมาใหม่แล้ว นะ เดี๋ยวแบ่งให้คนอื่นเขาเล่นบ้างนะคะ เดี๋ยวดูซิคนนี้เขาจะเล่นได้ไหม ดูซิ เราซูมเข้าซูมออกได้นะคะลูก แต่ว่าแม่เนี่ยแม่ อยากลุ้นด้วยหน้าจอนะคะเดี๋ยวดูซิว่าเขาจะคีบได้ไหม เห็นแม่คีบได้สองตัวคงจะอยากได้เหมือนแม่แน่เลยอะ ดูซิจะได้ไหม น่าจะเป็นแบบว่าเขาอาจจะแบบประมาณว่า คีบทางตู้ให้ได้ก่อน อันนี้ได้แน่นอนไม่รอดหรอก ไม่ว่าไม่รอด น่ะได้จริงด้วย อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะ เขาก็ได้หมูเหมือนแม่เลยนะคะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนตู้ดู อันนี้คือตู้ปราบเซียนนะ เด็กๆ แม่การันตีเลยว่ามันเป็นตู้ปราบเซียนจริงๆ ใครก็ทำไม่ได้อ่ะ จริงๆนะ แม่ลองมาเซิร์ฟแล้วนะลูก หลายรอบแล้วไม่ได้นะคะ ไหนดูซิ ลองดูไป เห็นไหมมันเกี่ยวไม่ได้ มันติดมุมมาดิ นะ เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวลองอันโน้นดูนะ อาเต้อย่าบังแม่ลูก แม่กำลังจะเกี่ยว เดี๋ยวลองดูกระเป๋านู้นดีกว่า มุมสุดอันนู้นดีกว่านะคะ มันไม่ได้แล้วล่ะแม่ว่านะ ลองดูซิ เนี่ยมันไม่โดนอ่ะ มันแบบมุมมันไม่ได้นะคะ เป็นตู้ล็อกไปแล้ว ยากจริงๆ อันนี้ ยากอยู่นะ ซินซี่เขากำลังเล่นอยู่นะคะ ดูซิ หรือว่าเขาจะได้ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยเขาได้ว่ะ แม่เรามาเกี่ยวหลายรอบแล้วนะ อุ้ย แตกด้วย เฮ้ย เก่งอ่ะ โอ้ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ PlayStation นะคะ เดี๋ยวลองดูตู้อื่นดูก่อนดู อันนี้แม่ยังไม่เคยเล่นเลย เดี๋ยวลองตู้นี้ซิ ไปยืนอยู่บนตู้เลยนะคะ นี่แหละ เอาตัวไหนดี ลองดูนี้ซิ น่าจะได้นะ เดี๋ยวดูซิ ได้ไหมคิดว่า อ่ะลองดู ได้ไหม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  เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้ว เออดีใจจัง เดี๋ยวดู ตู้อื่นซิ อันนี้เหลือสุดท้ายแล้วอ่ะ เราจะเหมาตู้ไหมล่ะ ไหนดูสัตว์ประหลาดตัวนั้นดิ หรือว่าจะเป็นเหมือนอีคิตตี้วะเนี่ย ดูดิ ลอง อ่ะเดี๋ยวลองดูซิว่าแม่จะเหมาตู้ได้ไหม มันอยู่ริมสุดเนาะ เข้าไปให้สุดไปเลย ฮะ ไหนดูดิ ไม่ใช่อ่ะ ไม่น่าจะได้นะ ไม่น่าจะได้ เดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ อ่ะไปลองดูซิ ไม่ได้นะคะ มันเหมาตู้ไม่ได้เนาะ เออ มันเหมาตู้ไม่ได้นะคะ ไหนดูซิ อันนี้ก้อนเมฆ อันนี้ยังไม่เคยเล่นเลย โอ้ยต้องใช้4 Robux เลยเหรอ ไม่ไหวนะ เราไม่มี Robux อะดือ อุ้ย อันนี้เล่นได้ฟรีนี่ ไปเด้อ ชิบินะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แม่จะได้ชิบิไหม ยากเอาเรื่องอยู่เด้อ นะไป เฮ้ย เฮ้ย อีกนิดเดียว เอาใหม่ อดได้ชิบิเลยอะ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ หยอดอีก เราอย่าไปยอมนะคะ ลูกคุณหนูอย่าไปยอมนะคะ เราต้อง ฉันต้องได้เท่านั้นนะคะ ไป โอ้ย แม่หมดหวังแล้วค่ะเด็กๆ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ด่านนี้สนุกมากเหมือนกันนะคะ ลองเข้ามาเล่นดูนะคะ ถ้าพิมพ์ไม่ถูกหนูก็ดูชื่อคลิปแม่นะคะ แล้วก็เอาไปพิมพ์ใส่ในค้นหานะคะ ว่าด่านนี้ชื่อนี้นะคะ โอเค ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้คุณแม่จนถึงครบ 1,000 ด้วยนะ โอเค คลิปหน้าแม่จะเล่นอะไร ฝากกดติดตามช่อง GamexCaster ด้วยนะคะ รักเด็กๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ เย้ เดี๋ยวเราไปเล่นด่านอื่นกัน นะอาเตอร์